ท่านเจ้าคุณพระผู้ใหญ่ตกนรกอเวจี เรื่องการตกนรกหมกไหม้นั้นเป็นเรื่องที่มีการกล่าวถึงมากในคำสอนแห่งพระพุทธศาสนา โดยที่ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องขู่ให้กลัวเล่นเฉยๆ แต่มันคือเรื่องที่มีอยู่จริง ที่ทุกชีวิตล้วนต่างมีสิทธิ์ต้องได้เจอในโลกหลังความตาย ในโลกมนุษย์ของเรานั้นมีสถานที่ที่ทำโทษแก่ผู้ทำความผิดกฎหมายอาญา ก็คือคุกตารางฉันใด ในโลกหลังความตายก็มีดินแดนนรกนี่แหละเป็นสถานที่ไว้สำหรับทำโทษแก่ผู้ทำความชั่วเช่นเดียวกัน เมื่อมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วหากปล่อยชีวิตของตนเองให้เกลือกกลั้วกับบาปอกุศลอยู่เป็นประจำ ย่อมต้องมีนรกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าแน่นอน แม้คุณจะอยู่ในเพศใดฐานะใด จะเป็นฆราวาสก็ตามหรือจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ตาม หากทำกรรมชั่วแล้วก็ย่อมได้รับผลแห่งกรรมชั่วนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จริงแล้วเพศแห่งความเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านั้นเป็นเพศที่สูงส่งยิ่งนัก หากพระรูปใดครองตนด้วยดีตามพระธรรมวินัยแล้วย่อมไม่มีทางตกต่ำ มีแต่จะเจริญงอกงาม แต่ถ้าหากอยู่ในเพศนี้แล้วย่ำยีพระธรรมวินัยเป็นว่าเล่น มีความเห็นผิดประพฤติผิดไร้ความละอายไร้ความเกรงกลัว ไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็มีแต่นรกอเวจีเท่านั้นแหละที่เหมาะสำหรับคนเช่นนี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าถึงประวัติของท่านสมัยเมื่อครั้งยังเป็นเด็กอายุประมาณ12ปี ตอนนั้นท่านบอกว่าท่านมีโอกาสไปท่องดินแดนนรก ที่นั้นท่านได้พบเจอกับพระสงฆ์ที่ตกนรก และที่สำคัญก็คือพระสงฆ์ที่ตกนรกนั้นก็มีสมณศักดิ์ยิ่งใหญ่เป็นถึงท่านเจ้าคุณเสียด้วย โดยท่านได้เมตตาเล่าเรื่องนี้ให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่า สมัยที่ท่านเป็นเด็ก ยายของท่านเป็นคนชอบเข้าวัดเข้าวาและมักจะสอนให้ท่านท่องคำภาวนาพุทโธอยู่เสมอ ท่านไม่รู้หรอกว่าพุทโธคืออะไร และทำไมต้องท่องด้วย แต่เพราะยายสั่งให้ท่องก็เลยต้องท่องไปตามระเบียบ ครั้งหนึ่งท่านป่วยหนักถึงขั้นจะตายเสียให้ได้ ยายของท่านก็เอาพระพุทธรูปมาตั้งไว้ใกล้กับที่นอน ให้ท่านได้นอนมอง พร้อมกับบริกรรมพุทโธไปด้วย พระพุทธรูปองค์นี้พระพักตร์สวยงามมาก ยิ่งมองยิ่งติดตาติดใจ ท่านป่วยหนักเลยนอนมองจนจิตวูบดับไป ปรากฏเห็นภาพพระพุทธรูปองค์ที่มองนั่นแหละลอยมา และแปรเปลี่ยนเป็นรูปพระสงฆ์องค์ยิ้มเข้ามาหา ยิ้มให้ด้วยความเมตตา หลวงพ่อองค์ยิ้มนี้ท่านได้พาไปพบกับตาลุงใจดีคนหนึ่ง ตาลุงคนนี้แหละได้พาท่านไปท่องเที่ยวดูขุมนรกขุมต่างๆหลังจากนั้นท่านก็ได้สติฟื้นคืนมา ท่านคิดว่าท่านตายไปแล้วยายก็บอกว่าท่านหมดสติไปหลายวัน ท่านได้นำเรื่องนรกที่ท่านได้ไปพบเจอมาเล่าให้ยายฟัง ยายของท่านก็เชื่อว่าท่านได้ไปเจอจริงๆเพราะท่านเล่าได้อย่างถูกต้องเหมือนกับที่ยายเคยฟังเทศมาจากพระในวัดนั่นแหละ เมื่อท่านสามารถท่องนรกได้ครั้งหนึ่ง ท่านก็สามารถท่องนรกได้เรื่อยๆโดยใช้วิธีเดิม ยายเป็นคนใจบุญสุนทานแกศรัทธาในพระสงฆ์มาก โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณที่เป็นพระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ยายแกนับถือและศรัทธาในท่านเจ้าคุณองค์นี้มาก เมื่อนับถือจึงชอบนิมนต์ท่านมาเทศที่บ้านและมาฉันอาหารที่บ้าน เมื่อท่านเจ้าคุณได้ทราบว่าท่านได้ไปพบเจอนรกแล้วมาเล่าให้ยายฟังได้อย่างเป็นคุ้งเป็นแคว ท่านเจ้าคุณกลับไม่เชื่อหาว่าพูดเพ้อเจ้อโกหกเลอะเทอะ ท่านก็เลยเกิดความไม่ชอบและเกลียดชังในท่านเจ้าคุณรูปนี้ ถึงยายจะนับถือและแม่จะนับถือก็ตามแต่ท่านไม่นับถือเลยไม่ยอมไหว้ด้วย เวลายายให้ประเคนของถวายท่านเจ้าคุณท่านก็ไม่ยอมประเคน เพราะเกลียดที่ท่านเจ้าคุณหาว่าเรื่องนรกที่ท่านเล่าให้ยายฟังนั้นเป็นเรื่องโกหกพกลมนั่นเอง ท่านเจ้าคุณอ้างว่าตัวท่านบวชมา30 ปีเศษแล้วไม่เคยเห็นนรกเลยสักนิด ยิ่งอ้างก็ยิ่งเกลียดเพราะคิดว่าพระแบบนี้หลอกลวงชาวบ้านหากิน เมื่อยายสั่งให้ประเคนของท่านก็ไม่ยอมประเคนให้ แถมพูดต่อหน้าท่านเจ้าคุณว่า พระที่มีความสามารถไม่เท่าเด็กไม่อยากให้อะไร เมื่อท่านเจ้าคุณได้ฟังดังนั้นก็โกรธมากเพราะท่านเป็นถึงท่านเจ้าคุณ วัดอยู่ที่ฝั่งพระนครมีศักดิ์ใหญ่โต แต่ถึงจะโกรธอย่างไรก็ทำอะไรท่านไม่ได้เพราะท่านไม่ได้เป็นลูกศิษย์ยายก็ได้แต่ห้ามปรามอย่างเดียว ต่อมาเมื่อท่านเจ้าคุณที่ยายนับถือได้มรณภาพลง ยายได้เดินทางไปร่วมงานศพโดยไม่ได้ชักชวนท่านไปด้วย ถึงจะชวนท่านไปท่านก็ไม่ยอมไปเด็ดขาด เมื่อยายไม่อยู่ท่านก็เลยถือโอกาสไปท่องเมืองนรกไปหาตาลุงใจดี เพื่อจะไปถามตาลุงถึงข่าวคราวของท่านเจ้าคุณที่เพิ่งตายไปว่าไปเกิดที่ไหน ต่อไปแอดมินจะได้นำสำนวนคำพูดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มาอ่านให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับเพราะจะได้อรรถรสมากกว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เล่าว่า เมื่อทราบข่าวว่าท่านเจ้าคุณตาย ท่านยายไปเยี่ยมศพท่านไม่ได้ชวนฉันไป ฉันว่างเพราะไม่มีคนสั่งงาน ฉันก็เลยไปนั่งเล่นที่ชานบ้าน บ้านอยู่ริมน้ำมีต้นจากที่ปลายสะพานหนึ่งต้น ฉันไปนั่งใต้ต้นจากต้นนั้น เอากระดานพาดทางจากด้วยจากต้นนั้นท่านยายปลูกไว้นานแล้วต้นใหญ่มาก เมื่อลมพัดเย็นสบายใจก็เลยคิดว่า ท่านเจ้าคุณท่านตายแล้วท่านจะไปทางไหนจะไปถามตาลุงดู จึงนึกถึงพระรูปสวยองค์ที่เคยมาหาฉัน พอภาวนาว่าพุทโธ3คำท่านก็มาหา ท่านยิ้มก็กราบเรียนท่านว่าผมอยากไปดูนรกท่านก็ยิ้มอีกครั้งฉันก็ปรากฏตัวอยู่บนยอดเขาลูกที่เคยไป เมื่อไปก็นึกถึงตาลุงตาลุงก็มาหาแกถามว่าหลานต้องการพบทำไม บอกแกว่าได้ข่าวว่าพระตายหนึ่งองค์มีชื่อว่าจุดจุดจุด เขาชื่อว่าอะไรจะบอกชาวบ้านทำไมไม่บอกให้รู้หรอกแต่บอกให้ตาลุงรู้ เมื่อตาลุงทราบแล้วแกก็บอกว่าเขาตัดสินแล้วนะขณะนี้อยู่ในอเวจี ถามแกอีกว่าพระตกนรกด้วยหรือแกตอบว่าพระตกนรกเป็นประจำ เพราะพระบวชแล้วไม่ทำตัวเป็นพระก็ต้องตกนรก ถามแกว่าพระเทศสอนชาวบ้านเรื่องนรกสวรรค์ได้ทำไมต้องตกนรก แกตอบว่าก็พระดีแต่สอนชาวบ้านตัวเองไม่ปฏิบัติตนตามที่สอนเขา บอกคนอื่นให้ทำดีแต่ตัวไม่ทำด้วยพระอย่างนี้ลงนรกหมดและมีโทษหนักมาก ฉันอยากเห็นท่านเจ้าคุณก็เลยบอกตาลุงว่าผมอยากเห็นท่านเจ้าคุณ แกก็บอกว่าได้แล้วก็ร่ายเวทแกยกมือขึ้นเท่านั้นเองก็ปรากฏว่าภาพอเวจีมาปรากฏใกล้ตัวฉัน ฉันเห็นท่านเจ้าคุณฉันก็จำได้ ภาพของท่านเจ้าคุณที่ปรากฏมีดังนี้ 1 ยืนกลางแขนมีหอกปักจากเพดานเหล็กด้านบนปักติดอยู่ที่มือทั้งสองข้าง ปลายด้ามหอกติดเพดานหัวหอกติดพื้นเหล็กด้านล่างที่เป็นพื้น 2. หอกปักด้านหน้าด้านหลังด้านข้างตรงหัวสลับกัน ส่วนหอกด้านปลายและด้ามตรึงติดกำแพง เรื่องหอกเว้นพรรณนาเป็นอันว่าปักยึดจนขยับเขยื้อนไม่ได้ ถามท่านลุงว่าท่านเจ้าคุณมีโทษอะไร มีหอกปักตรึงแล้วมีเปลวไฟละเอียดร้อนมากกว่านรกทุกขุมเผาอยู่ตลอดเวลา ตาลุงบอกว่าลุงจะไม่บอกจะให้ถามท่านเอง แล้วตาลุงก็บอกให้แกขึ้นมาหา พอตาลุงเรียกปรากฏว่าเครื่องพันธนาการทุกอย่างหลุดหมดไฟก็ดับ ท่านเดินขึ้นมาพอท่านเห็นฉันเข้าท่านก็กล่าวขออภัย ท่านลุงบอกว่าการขออภัยขณะนี้ไม่มีประโยชน์เพราะโทษที่เหยียดหยามท่านผู้ทรงฌาน คำนี้ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันคิดว่าเมื่อฉันจะมาฉันเดินไปที่ชานบ้าน ไปที่สะพานติดกับชาน ฉันเอากระดานพาดก้านจากเพราะเหตุนี้กระมังที่เขาเรียกว่าผู้ทรงฌาน แต่ฉันก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้กับตาลุง ตาลุงบอกให้ท่านเจ้าคุณนรกบอกเรื่องที่ตนทำผิดเมื่อครั้งตอนเป็นมนุษย์ ที่เป็นเหตุตายแล้วลงอเวจี ท่านเจ้าคุณก็ได้บรรยายให้ฟังดังนี้ 1. เมื่อบวชแล้วไม่สนใจในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ สมถะและวิปัสสนาไม่เคยสนใจ ผิดความหมายของพระ ด้วยว่าพระนั้นเป็นสรณะที่พึ่งระดับหนึ่งใน3ระดับ เมื่อทำตนไม่สมควรจะเป็นความผิด คือเป็นคนลวงโลกหลอกลวงชาวบ้านว่าเป็นพระเอาเปรียบชาวบ้าน 2. ศึกษาพระปริยัติธรรมแล้วไม่ยอมประพฤติธรรม มุ่งเอาแต่ความรู้ไปสอนชาวบ้าน เป็นทางนำทรัพย์สินให้เกิดแก่ตน ไม่เคยนำทรัพย์สินนั้นๆไปสงเคราะห์ส่วนสาธารณประโยชน์หรือบำรุงพระศาสนา เอาไปแต่ซื้อที่ดิน ซื้อทองให้กู้ยืม อันเป็นวิสัยของฆราวาส พระท่านห้ามไม่ให้ทำแต่ฝืนทำ 3. เมื่อมีทรัพย์แล้วก็มีความทะยานอยากได้ยศ เมื่อมียศแล้วก็เมายศคิดว่าตัววิเศษ แม้แต่ผู้ทรงฌาน แกพูดแล้วแกชี้มาที่ฉัน ก็ยังกล้าคัดค้านเหยียดหยาม เป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง 4. ในฐานะที่เป็นพระทรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ สมัยนั้นพระราชาคณะไม่มีสะพรั่งเหมือนดอกเห็ดอย่างสมัยทุกวันนี้ ใครเป็นพระครูหรือว่าเป็นเจ้าคุณศักดิ์ศรีท่านใหญ่น่าดู เจ้าคุณนี่หายากเหมือนหาหัวอุตพิษและมีพิษมาก เพราะจะไปที่ไหนต้องต้อนรับอย่างเจ้า เจ้าไม่มีศาลนะ เมื่อเป็นพระที่มีศักดิ์ใหญ่อำนาจก็ต้องใหญ่ ครองความใหญ่ไว้มาก ลูกน้องใต้บังคับบัญชาก็มีมาก ใครอยากได้ยศได้ตำแหน่งก็ต้องเสียเงินตามอัตราของตะกร้าใหญ่ ต้องนิมนต์เทศติดเงินก้อนใหญ่ๆ ท่านก็เลยกลายเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ มีลูกหนี้ใหญ่ๆ คือมีเงินให้กู้มากๆ มีทองจำนำเส้นใหญ่ๆ มีกระเป๋าใส่เงินใบใหญ่ๆ แล้วก็เลยตกนรกขุมใหญ่ มีความทุกข์ทรมานใหญ่ รวมความแล้วท่านเป็นพระใหญ่ หลอกลวงใหญ่ เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ ตกนรกขุมใหญ่ สมกับวาสนาบารมีใหญ่นั่นเอง ได้ถามท่านว่าขณะนี้มีทรัพย์สินอะไรที่พอเป็นเครื่องยืนยันความใหญ่ของท่านบ้าง ท่านตอบว่าตามที่คณะกรรมการสำรวจสิ่งของที่ได้แล้วขณะนี้มีเงินสดอยู่ 73,032 บาท 75 สตางค์ ทองคำที่รับจำนำไว้ 35 บาท ทองคำที่ซื้อไว้เองเพื่อเตรียมมั่นแม่สาวน้อยเจ้าของร้านขายของมีค่าน้ำหนัก 50 บาท ของที่คณะกรรมการตรวจพบไม่ได้คือเงินกู้ที่ชาวบ้านไปกู้อีก 40,000 บาทเศษ อันนี้ไม่มีหลักฐาน ถามท่านว่าของที่ว่ามีขณะนี้อยู่ที่ไหน ท่านบอกว่าคณะกรรมการควบคุมไว้ ถามท่านอีกว่าวันนี้คุณยายไปเยี่ยมศพท่าน คุณยายจะทราบเรื่องนี้ไหม ท่านตอบว่าทราบ เพราะคณะกรรมการเขาเขียนทรัพย์สินที่ค้นได้ใส่แผ่นกระดาษประกาศไว้ ดีใจที่ได้หลักฐานมายืนยันกับยาย 5. ที่ท่านว่าเป็นกรรมหนักในฐานะที่ท่านเป็นพระปลอม คือบวชแต่ตัวและมัวเมาในลาภยศสรรเสริญและกามสุข มีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้าง มีสมาธิตั้งมั่นบ้าง มีวิปัสสนาดีที่เป็นพระอริยเจ้ามาไหว้บ้าง ท่านก็เลยทำใหญ่ในฐานะเป็นเจ้าคุณ กรรมนี้อีกข้อหนึ่งที่ชวนท่านลงอเวจี เมื่อได้เรื่องแล้วฉันก็ดีใจมากก็เลยลาตาลุงกลับ ท่านเจ้าคุณก็ลงนรกไปตามตำแหน่งใหญ่ของท่าน เมื่อคุณยายกลับมาถึงบ้าน ฉันก็เอาเรื่องทรัพย์สินของท่านเจ้าคุณนี่แหละออกบรรยายให้คุณยายฟัง คุณยายตกใจมาก ถามว่าพ่อเล็กไปรู้มาได้อย่างไร เรียนท่านว่าเมื่อคุณยายไปฝั่งโน้น ฝั่งพระนครชาวธนบุรีเรียกว่าฝั่งโน้น สมัยนั้นจากตลิ่งชันก็ไปลำบากต้องมีเรือยนต์หรือว่าไปเรือโดยสาร ที่บ้านไม่มีเรือยนต์ก็ต้องอาศัยเรือโดยสารขนาดเล็กของพระยาภิรมย์ภักดี ซึ่งเรือนั้นก็ออกเป็นเวลา วันหนึ่งเรือออกไม่เกิน5เที่ยว การที่จะแอบอ่านป้ายเอามาเบ่งนั้นไม่มีทางทำได้แน่ เมื่อคุณยายได้ฟังแล้วท่านจึงแปลกใจถามว่าไปทราบมาได้อย่างไร จึงเรียนท่านว่าเมื่อคุณยายไปเยี่ยมศพท่านเจ้าคุณ ผมก็ไปสืบทางเมืองนรก พบท่านเจ้าคุณลงอเวจี ท่านลุงได้เรียกมาเล่าความประพฤติตอนเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ให้ฟัง ท่านเจ้าคุณเลยบอกให้ฟังผมจึงทราบ เมื่อพูดจบท่านยายก็เรียกน้าสมใจที่ไปด้วยให้เอากระดาษจดทรัพย์สินของท่านเจ้าคุณ ที่คณะกรรมการเขียนประกาศไว้อ่านให้ฟัง น้าสมใจก็อ่านให้ท่านฟัง เมื่ออ่านแล้วน้าสมใจก็บอกว่าตรงกันทุกอย่าง ท่านยายถึงกับเปล่งอุทานว่าไม่น่าเลย พระใหญ่พระโตทำไมเลวทรามอย่างนี้ พ่อเล็กไม่เคารพนั้นถูกแล้ว ยายเองเสียอีกยังโง่กว่าพ่อเล็ก นี่เป็นมุมมองหนึ่งของนรกที่ใครๆก็สามารถเห็นได้ ถ้าบวชเพื่อความเป็นพระ แต่ถ้าบวชเพื่อแสวงหาความรู้มาเป็นอาชีพ หรือเพื่อยศศักดิ์เพื่อลาภผล เพื่อเป็นเหยื่อล่อสตรีที่เห็นว่าดีงาม ท่านไปตามท่านเจ้าคุณองค์นี้แน่ ถ้าบวชแล้วปฏิบัติตามคำปฏิญาณที่ให้ไว้ในตอนบวชว่า นิพพานัสสะสัจฉิกรณัตถายะ เอตังกาสาวังคเหตวาปัปพาเชทะมังพันเต แปลเป็นความว่าท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัสผืนนี้ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เป็นอันว่าท่านที่บวชเพื่อถึงพระนิพพานทุกองค์ เรื่องเห็นนรกสวรรค์นั้นเป็นเรื่องกล้วยๆไม่มีอะไรหนักเลย ถ้าทำไม่เห็นก็จงทำตามแบบเจ้าเล็กเด็กอายุ12ปีเถิด เอาแบบฉบับของเจ้าเด็กคนนี้เป็นครูมันก็คงไม่ยากอะไรเลย คุณยายหลังจากทราบเกียรติความดีเด่นระดับอเวจีของท่านเจ้าคุณแล้ว ต่อนนั้นมาท่านพยายามหาแต่พระที่ควรบูชาเท่านั้น คนที่เป็นนักดูพระให้แก่ท่านยายก็คงไม่พ้นเจ้าเล็กคนเด่นตายนั่นเอง เมื่อท่านยายปรึกษาจะหาพระมาเทศ เจ้าเล็กก็ต้องไปหาตาลุง ตาลุงก็เลยชี้พระซึ่งพอที่จะพบได้ในสมัยนั้น ซึ่งอยู่ไม่ไกลเกินไปก็คือ 1. ท่านพระครูพิทักษ์สุวรรณบรรพตคณะ11วัดสระเกตจังหวัดพระนคร 2. ท่านอาจารย์พริ้งวัดมะกอกจังหวัดพระนคร 3. หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญจังหวัดธนบุรี 4. หลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 5. หลวงพ่อปั้นวัดพิกุลอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 6. หลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมออำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 7. หลวงพ่อโหนงวัดคลองมะดันอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี 8. หลวงพ่อเนียมวัดน้อยอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี แกบอกว่ามีอีกมาก เป็นพระอริยะก็มี เป็นพระโพธิสัตว์ก็มี ที่บอกมานั้นมีทั้งพระอริยะและมีทั้งพระโพธิสัตว์ ทำบุญด้วยมีผลมากกว่าลงทุน ท่านยายเคยรู้จักกับหลวงพ่อปานมาก่อน เมื่อเห็นว่าหลวงพ่อปานติดอยู่ในบัญชีพระดี ท่านยายก็เลยไม่ไปไหนเกาะหลวงพ่อปานแจ คือยึดความรู้ที่หลวงพ่อปานสอนแบบง่ายๆ ท่านภาวนาคำว่าพุทโธจนสิ้นลมปราณ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังทุกท่าน มาถึงตรงนี้แล้วจะเห็นได้ว่าท่านเจ้าคุณที่ต้องตกนรกอเวจีนั้น เป็นเพราะท่านไม่ดำรงตนให้เหมาะสมกับความเป็นพระ มีแต่ย่ำยีพระธรรมวินัย ติดในลาภยศสรรเสริญที่ใหญ่ๆ ก็เลยมีกรรมใหญ่ แล้วก็ต้องตกนรกขุมใหญ่ดังที่เล่ามา นี่คือตัวอย่างของพระที่ไม่ดี เลยต้องมีจุดจบเช่นนี้ ส่วนพระที่ดีที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นก็ยังมีอีกเยอะ เราท่านผู้ฉลาดหากจะทำบุญกับพระ ก็ควรเลือกสรรพระให้ถูกเถิด พระจะดีไม่ใช่ดีที่ยศ ไม่ใช่ดีที่ตำแหน่ง ไม่ใช่ดีที่การศึกษา ไม่ใช่ดีที่การเจรจา แต่ดีที่ความประพฤติถูกต้องตามพระธรรมวินัยต่างหาก ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขอความร่มเย็นเป็นสุข ความสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเข้าถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากัน ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ